อันนี้ดีกว่าอันนี้ไม่รู้แน่น้องพีน้องพีเอวอยู่ไหนเอว
เล็บหรืออะไร เอ้ย
อ่ะ
ก้นก้นก้นอยู่ไหนก้น
ก้นก้น โอ้ แล้วจักรแล้จักรแล้จักรแล้โอ้ยรู้จักจักรแล้ด้วยอันนี้ดีกว่าน้องพีจุ๊จูอยู่ไหนจุ๊จู
อันนี้อะไรครับ
V
ทีวีอันนี้อะไรครับ
M
หมอนอันนี้อะไรครับ
V
อันนี้อะไร
D
เสื้อและอันนี้อะไรลูก อันนี้อะไรครับน้องพี
U D
กางเกงอันนี้อะไรครับ
B
นี่และอันนี้อะไรครับ
D
ทีที
D
ทีที แล้วที่หนูนั่งนี่เรียกว่าอะไรลูก
M
ในตรงเนี้ยตรงนี้ที่หนูนั่งเรียกว่าอะไร
B E
เย้
เก้าอี้เขารู้จักเก้าอี้ด้วยอ่ะ My God รู้ตอนไหนอ่ะ
ด
ไหนก็ พี่ทีแล้วเรารู้เรื่องไหม
My พิธีอ่ะพิธีแม่งซีลูกไหนพิธีลองดิ
เรา รู้ไหมเรารู้ไหมพี่ทีครับ
R E R
พี่ทีอันนี้อะไรลูก พี่ทีครับ
พิธี
爸爸，爸爸。
น้องพี่ครับน้องพี่ครับหูไหนอยู่ไหนลูกหู
โอ้
แล้วจมูกอะครับ
M
หูจมูกแล้วผมอะครับ hair yes แล้วแขนอยู่ไหนลูกแขน
ผม
T
แข
yes แล้วมืออะครับ
น
M
เน่แล้วขาครับ
T
ขาแล้วเท้าอยู่ไหนลูก
T
เท้า
นิ้วอ่ะนิ้วอ่ะรู้จักนิ้วไหม
นิ้วอยู่ไหนนิ้ว
U
นิ้วโอ้
นิ้ว เล็บล่ะลูกเล็บเล็บ
E
รู้จักยังไงเนี่ย
แม่สอนดีไง
จริงเหรอ
จริง
เธอสอนเขาเหรอ
ก็เราพูดไงตัดเล็บหรืออะไร
อันนี้ดีกว่าอันนี้ไม่รู้แน่น้องพีน้องพีเอวอยู่ไหนเอว
E
เฮ้ย ก้นก้นก้นอยู่ไหนก้น
อ่ะ ก้นก้น โอ้ แล้วจักรแล้อ่ะจักรแล้จักรแล้โอ้ยรู้จักจักรแล้ด้วย
ปากอยู่ไหนปาก ฟันละลูกฟัน ฟันอ่ะเด้
โอ
อฟัน้ลิ้นอยู่ไหนลิ้นลิ้น
ยน้องพี
แม่เป็นไงล่ะ ลูกรู้จักสับเซตนะของช่องปาก อันไหนพี่ทีเอามั่งสิพ
พิธี
ี่ ทีอย่าไม่ถามเลยลูก ไหนผมอยู่ไหนผม ผมหูละลูกหู
หูอยู่ไหนห
หู
ู
จมูกอยู่ไหนครับ
M
จมูกนี่
ไม่ถนัดเรื่องเรียนคนนี้ ถนัดเรื่องกินเท่านั้น
ตลกกบเกลื่อน
น้องพี
A
น้องพีรู้ได้ไงอะลูก
น้องพี่หัวเข่าอยู่ไหนลูก เข่า
รู้จักหัวเข่าไหม
ยังไม่รู้จักข้อศอกอยู่ไหนลูกข้อศอก
อ๋อยังไม่รู้จักข้อสอบข้อสอบ
ข้อศอกอยู่นี่ ข้อศอกอยู่นี่ แล้วหัวเข่าอยู่นี่
อืม
นี่
อยู่นี่ไงหัวเข่า แก้มอยู่ไหนแก้ม
แม่
แก้มอยู่นี่
แม่
ใช่แก
เอ้อ
มตาอยู่ไหน ตาอยู่นี่
ตา อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าน้องพี่จุ๊จูอยู่ไหนจุ๊จู
ดี
แหมพ่อชอบดีมากพี่ตีจู่จู่อยู่ไหนลูก
ดู
จู่แล้วเอวอยู่ไหน
เอ็น
เอวก้นอยู่ไหน
เอว
ดี
ก้นอยู่ไหนครับ
พี่ทีต้องถามอันนี้พี่ทีครับพุงอยู่ไหนพุง อยู่ไหนพี่ที
พี่ที
พี่ทีพุงอยู่ไหนลูก
เดี๋ยวขยับให้พี่นั่งด้วยลูกโอ้น้องพี่เก่ง
Yeah.
พี่ทีครับพุงอยู่ไหนลูก พุง
พี่ทีพุงอยู่ไหน
Baby, baby.
พุงอยู่ไหนลูก
Well,
พุง แล้ว baby อยู่ไหนลูก baby
เบบีเบบี
baby.
น้องพี่ baby อยู่ไหนลูก น้องพี่ครับ baby อยู่ไหน วันก่อนพี่ปุ๊กพูดว่าจิ้งจก ท้อง น้องพี่เรียกจกจกจกแล้วก็ baby แล้วก็ชี้ท้อง
Go, go,
จกจกมี baby ไหม baby อยู่ไหน
No.
baby อยู่ตรงไหนครับ
พี่ที พี่ทีเราโชว์ความสามารถหน่อยไหนเอวอยู่ไหนเอว
U
เอว
นี่
นี่ จักรแล้จักรแล้อยู่ไหน
Yeah.
จักรแล้
ข้อศอกอยู่ไหนลูกข้อศอกที่มันมีสอนเมื่อกี้ข้อศอก
ข้อศอก
Peter. Peter.
แล้วหัวเข่าอยู่ไหน
หัวเข่าอยู่ไหน
มันมีเพิ่งบอกไปนะหัวเข่าอยู่ไหน
เข่า หัวเข่าไงลูก
Peter.
อยู่นี่ไง อยู่นี่
เก่งจริงเลย
ตะตุ่มอยู่ไหนตะตุ่ม
Peter.
ตะตุ่มอยู่นี่ตะตุ่มอยู่นี่
ยากไปแล้ว
นู่น
ไหนเก้าอี้อ่ะเก้าอี้
E D D
ไหนมามีอยู่ไหน
Baby.
แล้วพ่อพ่อล่ะ
Papa.
แล้วน้องพี่คนไหน
Ini.
แล้วน้องพี่ทีอ่ะ
Ini.
แล้วป้าหน่อยอ่ะ
Ini.
เน
โอ้
่ ประตูเนี่ยประตู
Ini.
ประตู
ประตูอยู่ไหนประตู
Itu.
แล้วน้องพีอยากไปไหน
Titik.
<laughs> น้องพีชอบไปไหน
ไปเที่ยวที่ไหนดีครับ
Titik.
ไปบ้านอากงไหม
อากงเป็นพ่อของใคร อากงเป็นพ่อของใครนะ
Titik.
อากงเป็นพ่อของหม่ามี
Baby.
คุณปู่เป็นพ่อของใคร คุณปู่เป็นพ่อของพ่อ
ยากกันแล้ว <laughs> ทำหน้าแบบว่า
Papa.
แล้วพ่อของพ่อพ่อวิธีก็คือใช้แรงไปเรื่อยเปื่อย
สำหรับพิธี ขายความน่ารัก
<laughs>
No,
เอ้ย
no, no.
หน่อยหน่อยหน่อย น้องพี่ร้องเพลงกับหมามีได้ไหม
Do, do.
เอาใหม่สิ Happy birthday Happy birthday to you
You.
Happy birthday
Do.
you Happy birthday
Happy birthday.
Happy birthday Happy birthday
You.
you
Do.
บ๊ายบาย
Bye bye.
บ๊ายบาย จุ๊บ